โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
กวดให้ของขวัญแล้วให้ขนม
ความสามารถได้ชมอาวุธของทหาร แจกข้าว และขนม พ่อแม่พาไปเที่ยวสวนสัตว์ เด็กคืออนาคตของชาติ
หนึ่ง
เด็กเป็นไงคะ
เด็กจะแสดงความสามารถของเด็กๆค่ะสองแจกจ่ายอาหารสาม
อ่า มีการแสดงอะไรคะ
มีการแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ค่ะ สี่ ให้รางวัลแก่เด็กที่มีความสามารถค่ะ การแสดง
มีการแสดงของเด็กๆ แล้วมีอะไรอีกลูก
แจกขนม
แจกขนม แล้วมีอะไรอีกลูก ให้อะไรครับ
ให้
ถ้าเด็กๆมีความสามารถจะได้อะไรครับ ได้รางวัล
ได้รางวัล การเล่นเกมนะคะ
ครับ
พอใครชนะ จะได้รางวัลเยอะๆนะคะ
ครับ
ส่วนมีอาหารแจกให้กินนะคะส่วนมีการแสดงบนทีวีนะคะ
ครับ การแสดงบนเวทีครับ
คะ
มีคนร้องเพลงใช่ไหมครับ แล้วก็เต้นสนุกสนานมากเลยใช่ไหมครับ
แจกขนมมีแจกของขวัญมีรถถังให้ดู มีเครื่องบินให้ดู
แล้วก็ให้เด็กทำอะไรบ้างคะ เล่นอะไร เล่นเกม
เล่นของเล่นเล่นเกม
อ่า
จัดแสดงการจัดเวทีให้เด็กขึ้นไปแสดงความสามารถค่ะ
อย่างเช่นเด็กเขาขึ้นไปทำอะไรบ้างคะเนี่ย
เด็กเขาขึ้นไปเต้นหรือร้องเพลงค่ะ
อ่าค่ะแล้วสองอะคะ
สองคือ การแจกของรางวัลให้กับเด็ก มีความสามารถและเด็กที่
คุณครูใจดีทุกคน
ได้อะไรคะ
เด็กๆก็ไม่
กล้าแสดงออกค่ะ
ค่ะข้อสามนะคะ
การแจกอาหาร ขนมค่ะ
ข้อสี่อะคะ
ข้อสี่ค่ะ
คุณครูใจดีทุกคน
การแสดง
เด็กๆก็ไม่ซุกซน
อาวุธยุทโธปกรณ์ค่ะ
ค่ะเช่นแสดงอะไรคะ
แสดงเอาเครื่องบินมาโชว์เอาปืนใหญ่ๆมาโชว์ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ลูก
ไปเต้นมวย
ไปเต้นบนเวทีกับใครครับลูก
กับเพื่อน
กับเพื่อนๆพอเต้นเสร็จแล้วคุณครูให้อะไรลูก
ให้ลูกอม
ให้ลูกอมให้ของขวัญใช่ไหมแล้วก็มีคนมาแจกของขวัญเยอะแยะเลยใช่ไหมลูกแล้วน้องนิวก็กินเยอะใช่ไหมวันนั้นอิ่มมากเลยเขาให้แต่ของฟรีของฟรีใช่ปะแล้วพอเต้นเสร็จอะไรเสร็จแม่พาไปไหนต่อลูก
ไปดูเครื่องบิน
ไปดูเครื่องบินมีเครื่องบินแล้วเห็นอะไรอีกปะ เห็นรถถังชอบไหมชอบวันเด็กเปล่า ชอบครับสวัสดีครับคุณครูก่อนเร็ว
ชอบไปชอบไปโรงเรียนโรงเรียนของเรา
รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมสวัสดีครับ
รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบ ต่อสังคม
โอเคค่ะ
คิดรอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม
รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะของขวัญวันเด็ก รู้คิด รอบคือ
รับคอบ
รอบคอบ
รับ
รับผิดชอบ ต่อสังคม
คิด
รอบคอบ
รอบคอบ
รับผิดชอบต่อสังคม
รับผิดชอบต่อสังคม
คิด รอบคอบ รับผิดชอบ ต่อสังคม
เก่งมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายเพื่อนๆรู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
โอเคค่ะ
รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม
มี10ประการตอนอยู่บ้านไม่ดื้อ เชื่อฟังพ่อแม่
ค่ะน้องอาย่าคะหน้าที่ของเด็กมีกี่ประการคะ
มี10ประการค่ะ
และหน้าที่ของน้องอาย่าตอนอยู่บ้านมีอะไรคะ
มีรดน้ำต้นไม้ มี ปูที่นอน
ช่วยหม่าม้าเหรอคะ
หน้าที่ของเด็กมีกี่ประการครับ
10ประการครับ
แล้วหน้าที่ของน้องพร้อมอยู่บ้านมีหน้าที่อะไรบ้างครับ
ช่วยคุณแม่ล้างรถ ช่วยคุณแม่ เลี้ยงอาหารสุนัขช่วยคุณแม่ตัดดอกทุเรียนเด็ดดอกทุเรียนปีนต้นไม้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตั้งใจเรียนครับสวัสดีครับ
หน้าที่ของเด็กมีทั้งหมดกี่ประการครับ
10
แล้วหน้าที่ของเด็กเมื่ออยู่ที่บ้านมีอะไรบ้างอันดาอยู่บ้านอันดาทำอะไรบ้างครับ
ทำการบ้าน
ทำการบ้านแล้วอะไรอีกลูก
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
และช่วยทำงานบ้าน
ช่วยทำงานบ้าน
สวัสดีค่ะ หน้าที่ของเด็กมี10ประการนะคะ1คือน้ำอิงมีหน้า
ที่ล้างจาน กวาดบ้าน บางครั้งคุณแม่ก็ให้ไปช่วยตากผ้าค่ะ แล้วก็ ล้างจานค่ะ เขียนหนังสือทำการบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
หน้าที่ของเด็กมีกี่ประการคะ
10 ประการค่ะ
แล้วหน้าที่ที่ของเด็กเมื่ออยู่บ้านมีอะไรบ้างคะ
เช่น เชื่อฟังพ่อแม่ พูดจาไพเราะตั้งใจเรียน ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย
น้องตินครับหน้าที่ของเด็กดีมีกี่ประการครับ แล้วตอนน้องตินอยู่บ้านน้องตินมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
ของเลยครับเก็บของเล่นพอผมเก็บของเล่นพ่อผมให้เด็กกินครับ
แล้วช่วยทำอะไรอีกครับ
ส่วนผมนะครับก็ช่วย พ่อกับแม่ ถูบ้านให้พ่อแม่ ทำอะไรอย่างอื่นก็ถูบ้านนะคะ
กี่ประการ
6 ประการ
10ประการ
10 ประการ
หน้าที่ของเด็กมีทั้งหมด10ประการ
10 ประการ
อะไรอีกคำถามหนึ่งคุณครูถามว่าหน้าที่ของน้องเมื่ออยู่ที่บ้านน้องมีหน้าที่ทำอะไรจันทร์ถึงศุกร์น้องนิวเป็นไงลูกน้องนิวต้องทำอะไร เรียนหนังสือ
เรียนหนังสือ
จันทร์ถึงศุกร์น้องต้องเรียนหนังสือใช่ไหมพอเรียนหนังสือเสร็จน้องไปไหน ไปไหนไปไหนกับยายลูก ไปเนินอะไร ไปเนินสูง
เรียนสูง
ไปเนินสูง
หน้าที่ของเด็กดีมีทั้งหมดกี่ประการคะ
มี10 ประการค่ะ
แล้วหน้าที่ของไอ้ฝนตอนที่ฝนอยู่ที่บ้านนะคะหน้าที่อะไรบ้าง
หนูช่วยแม่ปลูกต้นไม้ หนูช่วยแม่ปลูกต้นไม้ช่วยแม่ดูดฝุ่น ช่วยแม่ล้างจาน ช่วยแม่ถูพื้น
ค่ะแล้วฝนก็ตั้งใจอะไร
ตั้งใจเรียน
ค่ะ
ไม่ดื้อไม่ซนค่ะ พัฒนาครูพัฒนาเด็กเรียนรู้สู่อนาคตพัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้
สู่
สู่
อนาคต
อนาคต
คะให้บอกคำขวัญวันครูของปีนี้หน่อยค่ะ
พัฒนาครูพัฒนาเด็กเรียนรู้ สู่อนาคตค่ะ
โอเคค่ะ
พัฒนาครู พัฒนาเด็กเรียนรู้สู่อนาคต
ครับ เก่งมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พัฒนาเด็ก
พัฒนาเด็ก
เรียนรู้
เรียนรู้
สู่อนาคต
พัฒนาครูพัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคต กตัญญู เชื่อฟังฟังสั่งสอน ช่วยเหลืองานที่ทำได้เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนสวัสดีครับช่วยเหลืองาน
ช่วยเหลืองานที่สามารถทำได้ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ยังไงอีกครับ
แล้วก็
เราต้องยังไงเชื่อฟัง
จะ เชื่อฟัง
คำสั่งสอนของผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ข้อหนึ่งคือ มีความเคารพ นะ มีความเคารพต่อผู้ใหญ่ เช่น ยกมือไหว้สวัสดีหรือขอบคุณ
เอาข้อสองค่ะ
ข้อสองคือการช่วยงานบ้าน เท่าที่ทำได้ค่ะ
เจอคุณครูหรือผู้ใหญ่น้องนี่สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ พอเรากล่าวทักทายแล้วใช่ไหมแล้วเราต้องเป็นไงลูก เราต้องทำตัวเป็นเด็กยังไงลูก
สวัสดีครับ
เป็นเด็กดี พูดดิเป็นเด็กดี
เด็กดี
เชื่อฟัง
เชื่อฟัง
คุณครู
คุณครู
คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่
ตินครับวิธีปฏิบัติตัวต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต้องทำยังไงบ้างครับ
เคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ป้าครู
ครับ
ข้อ2ช่วยพ่อแม่ เก็บบ้าน ข้อ3ไม่ดื้อกับพ่อแม่
ครับ
ข้อ4ประหยัดเงิน
ครับ หมดยังครับ ครับขอบคุณครับ
ช่วยคุณครูถือของหนักๆช่วย เชื่อฟังคำสั่งสอนคุณครู
เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียนโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียนโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียนโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน